สถานการณ์นักท่องเที่ยวในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา นักท่องเที่ยวในหลายภูมิภาคกลับมาฟื้นตัวมากยิ่งขึ้น นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่า กองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬาประเมินสถานการณ์การท่องเที่ยวในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 ตุลาคม 2566 พบว่านักท่องเที่ยวในหลายภูมิภาค เริ่มกลับมาฟื้นตัวและขยายตัวในอัตราที่สูงกว่าการคาดการณ์เอาไว้ อีกทั้งกลับมาเป็นบวกครั้งแรกนับตั้งแต่สัปดาห์ที่ 1 ของเดือนตุลาคม เนื่องจากการเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นของฤดูกาลการท่องเที่ยว และเข้าสู่ช่วงเทศกาลกินเจ โดยเฉพาะภูมิภาคยุโรปที่ฟื้นตัวเพิ่มขึ้นจากช่วงสัปดาห์ก่อนหน้า คิดเป็นร้อยละ 19.10 หรือว่าเพิ่มขึ้น 15,874 คน ขณะที่ภูมิภาคตะวันออกกลางมีนักท่องเที่ยวลดลง โดยเป็นผลจากภาวะสงคราม ส่งผลให้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในภาพรวม ประเทศไทยมีจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งสิ้น 512,361 คน เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนหน้า 42,026 คน คิดเป็นร้อยละ 8.94 โดย 5 อันดับแรกของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้แก่ มาเลเซีย จีน อินเดีย เกาหลีใต้ และรัสเซีย สำหรับสัปดาห์ถัดไปก็มีการคาดการณ์เอาไว้ว่านักท่องเที่ยวจะปรับตัวเพิ่มมากขึ้น จากการยกเว้นการตรวจลงตราหนังสือเดินทาง หรือว่าวีซ่าฟรีให้แก่นักท่องเที่ยวชาวจีนและคาซัคสถาน อีกทั้งการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวชาวยุโรป เมื่อเริ่มเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นของฤดูกาลการท่องเที่ยวสำหรับจำนวนนักท่องเที่ยวสะสมตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2566 ที่ผ่านมา มีจำนวนทั้งสิ้น 21,559,296 คน สร้างรายได้จากการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ แล้วเป็นจำนวนกว่า 904,904 ล้านบาท